เปิดจิตก่อนลงมือทำสวัสดีครับพวกผมครูไอซ์นะครับในเพจ Hypnotic Marketing and Life นะครับวันนี้นะฮะเรามาพูดถึงในเรื่องของการเปิดจิตก่อน ก่อนเฮ้ยทำไมต้องเปิดจิตเราเคยเจอสิ่งเหล่านี้ไหมหลายๆครั้งในชีวิตของเราครับอย่างที่ท่านเคยเป็นอยู่หรือยังประสบอยู่ก็คือพยายามทำอะไรก็ตามแล้วมันไม่สำเร็จอย่างที่หวังหรือทำอะไรก็ตามแล้วชีวิตทำไมมันกลับแย่ลงแล้วก็แย่ลงแล้วก็แย่ลงอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเกิดจากภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเกิดจากที่ทำงานไม่โอเคเกิดจากลูกค้าไม่สนใจยอดขายมันตกมันเลยทำให้นะโรคระบาดมันเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดครับแต่วันนี้ครับความลับที่ท่านอาจจะไม่รู้เลยครับมันคือสิ่งที่กำลังจะบอกพวกเราว่า ปัญหาที่ท่านเจออยู่ เพียงแค่ท่านเปิดจิตของท่านครับท่านจะสามารถก้าวข้ามและผ่านมันและสามารถทำอะไรและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องนี้เลย ฮะมันคืออะไรวันนี้ครับมนุษย์เรามีอยู่สองส่วนครับคือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกครับ ทุกวันนี้เราทำงานคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้มักจะใช้จิตสำนึกของเราหรือว่าใช้สมองในการโปรเซสในการคิดครับบางคนอยากประสบความสำเร็จแบบนั้นอยากทำแบบนี้อยากได้แบบนั้นแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้เกิดจากจิตใต้สำนึกที่เป็นแรงผลักดันของเราจิตใต้สำนึกจริงๆบอกฉันก็ไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นนี่นะฉันเองก็ไม่ได้เอ้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่สมองอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้แต่คุณรู้ไหมครับพลังน้ำหนักด้านไหนมันมากกว่ากัน พลังน้ำหนักเนี่ยจิตสำนึกของเราเนี่ยหรือการใช้ส่วนของสมองในการคิดตรรกะวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันมีพลังแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันอยู่ภายใต้เบื้องลึกของจิตใจเราวันนี้ครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ เปิดจิตของเราออกมา เปิดจิตยังไงฮะให้เรารู้ครับว่าสิ่งที่เรานี้คือสิ่งที่เราอยากได้มันจริงๆครับและให้จิตสำนึกของเราสนับสนุนกระบวนการที่เราจะทำอย่างแรกเลยถ้าท่านจะเปิดจิตได้ครับท่านต้องยอมรับก่อนนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเรามันอยู่จริงๆและท่านเองครับกำลังต้องการที่จะให้ชีวิตดีขึ้นและพร้อมที่จะรับมันครับเพราะตัวนี้ครับจะไม่มีพลังเลยถ้าตัวเรายังคงปิดกั้นและไร้ความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ภายในตัวเราสิ่งแรกครับผมท่านลองดูก่อนว่าปัญหาที่ท่านมีอยู่ณวันนี้อะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้ท่านไม่สามารถทำไปถึงเป้าหมายที่ท่านต้องการได้หรือท่านคิดว่าท่านกำลังจะทำงานใหม่ขึ้นมาหนึ่งงานอยากให้งานนั้นสำเร็จท่านลองคิดดูซิว่ามันกำลังจะเจออุปสรรคอะไรที่ทำให้ท่านไม่สามารถทำงานนั้นสำเร็จได้จดนะครับได้สองคำถามแล้วเนาะ นะไม่ทันย้อนไปฟังอีกทีหนึ่งให้ท่านลิสต์ออกมาให้ได้มากที่สุด เท่าที่ท่านจะทำได้ อะไรล่ะ ที่มันจะคอยเป็นอุปสรรคหรือปัญหาของเรา ที่ทำให้เราเองนั้นไม่ได้เป้าหมายนั้นมาหรืออะไรอ่ะที่มันคือปัญหาหรืออุปสรรคที่ทำให้เราเนี่ยจะเจอปัญหาได้ในการทำงานนี้ให้มันสำเร็จสำหรับคนที่เริ่มงานใหม่ เห็นไหมครับไม่ได้ยากอะไรเลย วันนี้ครับการที่เรารู้ตระหนักรู้สิ่งเหล่านี้ก่อนท่านจะรู้ว่าปัญหาของท่านมีอะไร ลอง list กันมาดูนะครับได้มากที่สุดเท่าที่มากได้และใครบอกว่าผม list อยู่ตอนนี้อ่ะนั่ง list ครับให้เวลานั่ง list นะครับ จดรายการขึ้นมาจดให้มากที่สุดครับคิดอยู่กับตัวเองครับแล้วลองคิดดูว่าอะไรมันจะเป็นอุปสรรคบ้างอะไรจะคือปัญหาของเราบ้างก็บอกอุ้ยหมดแล้วอ่ะ ครูไอซ์หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วจดมาหมดแล้วเนี่ย โอเคสำหรับคนที่ครบแล้วนะครับครบแล้วนะครับครบแล้วนะแบบไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วนะครับฟังผมต่อนะครับสมมุติว่าคุณรู้ล่ะว่ามันจะต้องมีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกแน่ๆครับสมมุติว่ารู้นะลองเขียนมันเพิ่มขึ้นมาครับอย่างน้อยหนึ่งข้อครับเขียนได้แล้วใช่ไหมครับแล้วมีอะไรอีกครับเขียนต่อครับจนหมดแล้วใช่ไหมอันนี้หมดแล้วจริงๆใช่ไหมครับหมดแล้วหมดแม็กแล้วจริงๆครับโอเคนะครับก็ถ้าหมดแล้วก็คือหมดครับมาดูครับต่อจากนี้สำคัญมากครับท่านจะสามารถทำให้ชีวิตท่านโฟลว์ได้ทันทีครับและมีโอกาสอะไรบ้างล่ะ ที่เรา จะทำให้เป้าหมายเรานั้นสำเร็จครับหรือมีโอกาสอะไรบ้างล่ะที่เราจะได้ไม่ต้องไปเจอปัญหาที่ท่านได้เขียนมาทั้งหมดเหล่านั้นครับเขียนทางแก้ด้วยตัวท่านครับ เขียนเลยครับ จดได้เลยฮะ และนี่คือ keyword สำคัญสำหรับปีใหม่นี้เป็นของขวัญให้กับพวกเราทุกคน checklist ออกมาให้ได้มากที่สุดครับแก้ให้ได้มากที่สุดครับ แก้ด้วยตัวท่านเนี่ยแหละครับ เขียนออกมาครับทำยังไงล่ะโอกาสอะไรบ้างล่ะที่เราจะไม่เจอแบบนั้นโอกาสอะไรบ้างล่ะที่เราจะไม่เป็นแบบนั้น list ออกมาให้หมดตามปัญหาที่ท่านเจอครับและสุดท้ายครับท่านจะเริ่มลงมือทำมันเมื่อไหร่ครับโอเคไหม ตั้งเลยครับเจ็ดวันแรกนี้จะทำอะไรบ้าง checklist ให้กับตัวเองเลยครับเพื่อที่จะได้เดินหน้าและก้าวหน้าและเปิดจิตใจและทำมันซ้ำๆครับทำมันต่อเนื่องใน action plan ในสิ่งที่เราจะทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้และถ้าเกิน ยี่สิบเอ็ด วันอย่างต่อเนื่องขึ้นไปครับสิ่งที่ท่านทำอยู่ครับจิตใจท่านจะเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะท่านทำซ้ำจนกลายเป็นนิสัยแล้วครับและสิ่งเหล่านี้ครับเราจะเริ่มรับรู้ในสิ่งของความสำเร็จที่ท่านจะเกิดขึ้นในภาพเป้าหมายที่ท่านอยากได้หรืองานที่ท่านทำท่านจะเจอปัญหาได้น้อยที่สุดครับถ้าทำไปสักระยะหนึ่งและติดปัญหาอีกครับให้กลับมาฟังคลิปนี้ครับนะแล้วท่านเอง ก็จะไปแก้ปัญหาได้ทุกปัญหาเช่นกันครับ โอเคไหม ถ้าท่านเองอยากได้ความรู้ดีๆ หรือศาสตร์การพัฒนาตัวเองดีๆ หรืออยู่ในสังคมดีๆ ในเรื่องของศาสตร์สะกดจิตบำบัดอารมณ์นะในว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตรวมถึงเรื่องของการตลาดครับ ก็มาติดตามเพจหรือ YouTube ช่องนี้ได้ และเราเองมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ด้วยกันไปกับผมครูไอ Hypnotic นะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับทุกคน